ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายครับผมยังอยู่กับคุณจตุพรพรหมพันธ์เอาละเมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายกันไว้คุณจตุพรทิ้งท้ายกันเอาไว้เรื่องเกี่ยวกับเขมร
ครับ
เอาแน่เหรอเอากันจริงๆแล้วใช่ไหม
หนีไม่ออกแล้วครับ
หนีไม่ออก
เพราะว่าถ้าเราดูการเตรียมกำลังของซีกกัมพูชา การขับเคลื่อน ทหารในแต่ละจุดรวมก็เกินหมื่นไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าไม่คิดทำสงคราม จะไม่มีการขยับกำลังเข้ามาประชิดชายแดนแบบนี้ ส่วนทางฝั่งไทย สังเกตดูว่าการเตรียมพร้อมก็ไม่ได้ต่างกัน และขณะเดียวกองทัพก็ขอความร่วมมือหมายถึงว่าทุกกองทัพ ในเรื่องการเผยแพร่ข่าวสารให้ด้วยความระมัดระวัง เพราะ นะครับทางฝั่งไทยเราก็มีแผลใจ ในเรื่องปราสาทตาควายและจุดอื่นๆที่ไปเจรจาหยุดยิง ในขณะที่ภารกิจไม่แล้วเสร็จณวันนั้นเนี่ยนะครับถ้า ทางการไทยไม่ไปตีโง่ที่มาเลเซีย ในวันสำคัญของชาติ 28 กรกฎาคมเนี่ย ทันทีที่กัมพูชาขอเปลี่ยนเสนอเปลี่ยนเงื่อนไขจากเที่ยงวันยันเที่ยงคืนนั่นเนี่ย คู่เจรจาตัวแทนประเทศไทยจะต้องใช้โอกาสนี้ ว่าขอกลับมาประชุมฝ่ายความมั่นคงของไทยเสียก่อน และนะครับต้องทำท่าคุยไม่รู้เรื่องสัก2 วัน จนกระทั่งนี้นะครับดินแดนของไทยมาอยู่ในมือคนไทยครบถ้วน คือสิ่งที่เราได้มาก็คือที่เดิมของเรานะครับที่เขมรเข้ามายึดแต่ว่าเราเสียชัดเจน คือปราสาทตาควายในวันสำคัญของชาติ
ฮะ ครับ
ทหารร้อยทั้งร้อยประชาชนต่างก็มีความรู้สึกเดียวกัน และเนี่ยนะครับ พอไปเซ็นสัญญาสันติภาพปฏิญญาสันติภาพ แค่กอบกู้ทุ่นระเบิดและมาวางระเบิดใหม่และทหารไทยขาขาด และจนกระทั่งเนี่ยครับไปมาเนี่ยนะครับในระหว่างทางดูเหมือนว่าไทยเป็นฝ่ายผิดที่กัมพูชามาวางระเบิดทหารไทยขาขาด คือผมมองดูว่า ถ้าทางการไทยยืนตัวตรงผมนี่ชื่นชมคุณอนุทินเรื่องนี้นะ ไม่ไปตกใจไง
อืม
เพราะนี่ครับถ้าไปตกใจกลัวมหาอำนาจเรื่องการค้า การค้านี่ไม่กี่วัน แต่ดินแดนนี่ตลอดไปนะ
อืมอืม
ที่เราเสียกันเนี่ย
ฮะ
และท้ายที่สุดเนี่ยอย่างไรสหรัฐเองเนี่ย เขาต้องพึ่งพาไทย
เลือกเรามากกว่าเลือกเขมรแน่นอน
โอ้ย นะครับที่ผ่านมาเขามองเราเป็นของตายไง
อ่า
และเราทำตัวเป็นของตายด้วย พอเราทำตัวเป็นของเป็นเนี่ยอเมริกานี่ครับในไทยอะไรก็บ้างชี้ถูกหมด นะครับเรายอมแม้กระทั่งให้สร้างกงสุลลึกไปใต้ดิน15ชั้น
อ่า
เป็นภัยคุกคามกับจีนเนี่ย
ฮะ
นะครับสถานทูตข้างนี้ครับอเมริกาถนนวิทยุที่พรุ่งนี้จะไปกันเนี่ยนะ ข้างล่างนี้ครับใต้ดินรู้สักกี่ชั้นกันแล้วทั้งสองฝั่งเอา
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับ พอเราเนี่ยนะครับถ้าเรายืนอ่อนแอตามบรรดาพรรคฝ่ายค้านที่อวดทั้งหลายเนี่ยว่าไปแข่งข้ออเมริกาเดี๋ยวถูกลงทัณฑ์ทางการค้า แต่พอยืนตัวตรงไหมกับอเมริกาเขากลับหลังหัน มันเรื่องอะไรกัมพูชาละเมิดเงื่อนไขข้อตกลงบอกว่าจะไปกู้ทุ่นระเบิดมาวางทุ่นระเบิดใหม่ทหารไทยขาขาด ความเป็นจริงนั้นเนี่ยครับไทยมีความชอบธรรมตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ
อืม
และคนที่มานั่งเป็นสักขีพยานเนี่ย
ฮะ
นะครับอย่างอันวาฮิบราฮิมหรือแม้กระทั่งประธานาธิบดีทรัมป์เขาต้องรู้สิ ว่ากัมพูชาละเมิด
อืม
นี่ปล่อยรัฐมนตรีต่างประเทศมาพูดเกิดความเสียหายระเบิดเก่าซะอีกแม้ว่าจะแก้ภายหลังก็ตาม เราก็มองว่านี่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย สงครามนี้เลี่ยงกันไปไม่พ้นละและผมก็ดูนะครับการขยับของสมเด็จฮุนเซนเองเนี่ย เขาก็ขยับนะครับเตรียมจังหวะเต็มที่เหมือนกันเพราะนี่นะครับเขาก็รู้ว่าการรบกับไทยนี่คือการต่ออายุเขานะ เพราะนี่นะครับสงครามนี้เขาก็คาดการณ์กันได้ว่า มันไม่ใช่สงครามขยายไปถึงไปยึดเมือง นะครับยึดอาณาเขต ไม่ว่ายึดพนมเปญหรือจังหวัดอื่นๆที่เคยเป็นของไทยคืน
อืม
สงครามมันเพียงแค่นี้ครับตามแนวตะเข็บที่มันเป็นปัญหา
อืม
แต่ว่าทางการไทยเนี่ยครับถึงไหนจะคิดกันแล้วเนี่ย ไปเอาคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาที่ถูกทรมาน นะครับจนตายนะครับหล่นตึกเนี่ยนะครับสัปดาห์ละไม่รู้สักกี่คนเนี่ย เห็นตามตาอยู่ นะครับมองไปก็เห็นแต่ไม่มีปัญญาไปช่วยคนไทยเนี่ย
อืมอืม
ผมว่านี่ครับก็ดูประเทศเกาหลีใต้ทำไมเขาเอากำลังมาช่วยได้
ฮะ
ผมว่าณขณะนี้เนี่ยเป็นสงครามที่หนีไม่พ้น
คือณวันนี้จากทั้งหมดที่คุณจตุพรว่ามาเนี่ยแล้วรวมไปถึงความคาใจด้วยทั้งของกองทัพทั้งของคนไทย ยังไงก็ตาม ต่อให้มันไม่บุกเราก็เอาแน่
เพียงแต่ว่านี่นะครับผมเข้าใจว่า นี่พอไปกู้ระเบิด เข้าไปเขตอาณาเขตปราสาทตาควาย มันก็ตูมตามกันอยู่แล้ว
เอาแน่นอนเพราะมันฝังกันจนแบบ
มันตูมตามแล้วมันก็ต้องซัดกันมาอยู่แล้วเพราะว่ามันคือพยานหลักฐานไง
ฮะ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องหาเหตุรบกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอเขาตูมมาเราก็ซัดตูมไปทีนี้มันก็ขยายไป
อ่า ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรแรงกดดันให้รัฐบาลอนุทินลบกับเขมรด้วย คุณจตุพรเห็นข่าวเวียดนามจะทำถนน เชื่อมระหว่างท่าเมืองท่าเขาไปเกาะฮาเตียนแล้วไปเกาะฟูกวงไหม มันจะปิดทางออกของทะเลของเขมรได้โหนับ10 กิโลอ่ะ ตอนนี้คนไทยเริ่มพูดนะดูดิไอ้เขมรมันไม่หือกับเวียดนามเลยไทยทำไมไม่ทำแบบนี้บ้างตบมันเลยตบมันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เวียดนามในลงโทษชาวกัมพูชาที่ไปร้องเพลงชาติในประเทศเวียดนามจำคุกเกือบ4
ฮะ
ปี 3 ปีเศษ
อ่า
คือเวียดนามเนี่ยเขาวางตัวเด็ดขาด
ก็นี่ไงตอนนี้น่าจะเป็นแรงกดดันไปที่คุณอนุทินไหมว่าคนไทยอยากเห็นไทยเด็ดขาดเหมือนเวียดนามปิดมันไปเลยอัดมันไปเลย
รั้วยังไม่มีปัญญาเลยคือไทยเนี่ยเรื่องก็ทำถนนข้าม
จะทำรั้วยังต้องขอเลยอ่ะ
มันสารพัดนะแล้วเวียดนามเนี่ย เขาทำให้เห็นเลยว่า บูรพาแผ่นดินแดนเขาเนี่ยเป็นเรื่องของเขานะ
นี่เขาทำถนนใหม่ในทะเลเลยนะคุณผู้ชมไอ้ของเราเนี่ยรั้วบนผืนแผ่นดินเราอ่ะ
นะครับคือเมื่อได้ว่าคลองนี้ออกไปก็ติดกับ นะ
ไอ้เนี่ยคุณอนุทินจะต้องรู้ตัวแล้วหรือยังว่าเฮ้ยฉันจะต้องเล่นบทโหดแล้วว่ะ
ผมเชื่อว่าอนุทินเนี่ยนะครับถ้าเขาต้องการจะซื้ออนาคต เขาเป็นอื่นไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
เพราะนะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ตอนแรกเนี่ยนะครับตอนที่ข่าวว่า จะระงับการเจรจาทางการค้าเนี่ยมันโอ้ทางไทยเนี่ยรุมถล่มอนุทินเต็มไปหมด
โอ้โหรถทัวร์มาเลย
แต่พอนี้ครับทางการสหรัฐเขากลับหลังหัน แยกเรื่องเห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยมันชัดอยู่แล้วว่าบูรณภาพดินแดนนั้น
อืม
นะครับถ้าประเทศไทยเรายืนแข็งเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามอเมริกานั้นเนี่ยนะครับถ้าเลือกระหว่างไทยกัมพูชา
ไทยสิ
เขาก็รู้
เหนือกว่าทุกด้าน
แล้วเราเนี่ยครับเรากับทางการจีนเนี่ยครับ
อ่า
ดีกันขนาดนี้
ฮะ
นะครับคุณอยากจะมีปัญหาหรือยังไง
อ่า
เพราะความมิตรไมตรีที่ไทยเคยยื่นให้แล้วไทยก็เคยเนี่ยครับเจออเมริกาทิ้งตอนเวียดนามบุก คนที่มาช่วยคือจีนเปิดสงครามสั่งสอนจนกระทั่งนี้นะครับรัฐบาลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์
ฮะฮะ
นำทัพนักศึกษาประชาชนขับไล่ฐานทัพอเมริกาก็มาแล้ว
อืม
ปัญหาว่าคนไทยไปกลัวอะไรอเมริกาถึงขนาดนั้นนะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ถ้าอย่างนี้นะเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะชวนคุยเรื่องพรุ่งนี้ด้วยนะคุณจตุพรสั้นๆแค่นี้ก็พอว่าดูทรงแล้ว คิดว่ารัฐบาลน่าจะตัดสินใจรัฐบาลคุณอนุทิน ตะลุยเขมร
ถูกต้อง
ก่อนยุบเพื่อไม่ให้มีการยุบสภาเป็นไปได้ไหม
คืออย่างนี้นะครับ คุณอนุทินย่อมจะรู้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งคุณภูมิธรรมนะ
ตกเก้าอี้เพราะอะไร
เพราะอะไร
<laughs> ตกเก้าอี้เพราะอะไร
เพราะเนี่ยนะครับถ้า นะครับทหารไทย ถูกกระทำประชาชนถูกกระทำเนี่ย ถ้าคุณอนุทินไม่ลุกขึ้นมาจัดการเนี่ย
เออ
ประชาชนก็จะจัดการในคุณอนุทินเอง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอนุทินต้องการจะไปต่อเนี่ยแม้ว่าจะมีแคนดิเดตเพิ่ม2
ถูก
คนเนี่ย
อ่า
แต่ว่าเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดคือคนไทยที่รับไม่ได้ก็คือเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดน
อืม
การเสียแผ่นดินในวันเฉลิมพระชนมพรรษามันเหยียบย่ำหัวใจคนไทย
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าเขาต้องตัดสินใจ เขารู้นี่
และเขาจะเอาใกล้ๆวันยุบสภาด้วย
นะครับซึ่งก็ผมว่าเรื่องราวเนี่ยนะครับ <laughs> มันก็จะเรียงกันตามลำดับ
เออ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าอนุทินชาญวีรกุลเขาเข้าใจสถานการณ์ไม่อย่างนั้นช่วงนี้ไม่แต่งชุดอสบ่อยแล้ว
โอ้ยเก๋าด้วยนะเก๋านะเก๋าอ่ะพรุ่งนี้ได้ข่าวว่าคุณอะไรอีกอ่ะจะไปไหน
คือคณะรวมพลังแผ่นดินเนี่ยนะครับปกป้องอธิปไตยเป็นคณะใหญ่เนี่ย
อ่า
เราก็ประชุมต่างกรรมต่างวาระและก็มีมติว่า จะไปที่สถานทูตมาเลเซีย ในเวลา 10 โมงเช้า และก็เสร็จภารกิจก็จะเดินทางมาที่สถานทูตสหรัฐ จัดเวทีปราศัยกันเนี่ยและจะจบร้องเพลงชาติตอน 6 โมงเย็น เพื่อยืนยันเรื่องบูรณภาพดินแดนเกียรติภูมิของชาตินะครับเราเป็นชาติเอกราช เรามีสิทธิกำหนดอนาคตของเราเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ประธานอาเซียนของอันวา
ฮะ อืม
นะครับไม่มีความเป็นกลางอายุติธรรม
อืม
เข้าข่ายแทรกแซง นะครับเราก็เห็นอย่างชัดเจน ส่วนนี้ครับกรณีประธานาธิบดีทรัมป์ ก็ต้องสื่อความไปยังทั้งประชาชนทั้งอเมริกาและมาเลและก็ประธานาธิบดีทรัมป์ว่าไทยถูกกระทำนะครับถ้าคุณมายืนเป็นกรรมการเนี่ย
อืม
ยังไม่หาความยุติธรรมไม่ได้
ฮะ
นะครับคนไทยเองก็ต้องกำหนดชะตากรรมของตัวเอง
ฮะ
และความเป็นจริงนั้นต่อไปอย่าได้เข้ามายุ่ง นะครับแบบที่ทางการจีนเสนอทวิภาคีก็เป็นเรื่องไทยกัมพูชา
อ่า
เป็นเรื่องของสองชาติ
ฮะ
นะครับตกลงไม่ได้ก็ฟาดกันต่อไปฟาดจนกว่าจะหยุดแล้วก็เจรจาตกลงนะครับชาติที่3อย่างมาเลเซียก็ไม่ต้องมายุ่ง
อืม เออ
อเมริกาก็ไม่ต้องมายุ่ง
มาเลนี่พรุ่งนี้ต้องบอกดังๆกับเขาด้วยไหมว่าเฮ้ยยุ่งทีไรนะเองนี่ดูแล้ว หวังร้ายกับเราตลอดเลย
คือหมายความว่านี่ครับสิ่งที่อันวาและองคาพยพอันวาทำมาทั้งหมดนั้น มันเหมือนเนี่ยนะครับไปรู้เห็นกับทางกัมพูชา ความสนิทสนมเกินเหตุ นะครับผู้ได้นั่งใต้โต๊ะเขี่ยเท้ากันตลอดอะ
เออ
ประมาณอย่างนั้น
ผมว่าไม่ประมาณนะทุกคนก็คิดอย่างนั้นเลยล่ะ
แล้วก็ ภาษากายไหมตอนที่ภูมิธรรมวิทยาชัยไปถ้าภูมิธรรมนำท่าจะขึ้น เอามือกันเลย
อืม
ยังกับไม่ค่าไม่ราคา
ฮะ
นะครับและที่สำคัญที่สุดพอเสร็จเดินกอดคอกับคุณมาเน็ตไปของไทยก็เดือดาปัญหาว่ามันจะไปเจรจาไอ้พวกนี้มันทำไมจนกระทั่งเอาหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์กันอีกรอบ
อืม เออ
และกัมพูชาก็แหวกกติกากันมาเนี่ย และอยู่ไปอยู่มาเนี่ยนะครับในไทยก็ต้องการผลักให้ไทยเป็นฝ่ายผิดเหมือนตามกัมพูชานะผมว่านายกรัฐมนตรีก็ต้องยืนนะครับที่ยืนมาผมเห็นว่ายืนถูกต้องแล้วนะ เพราะยืนตรงกับหัวใจของคนไทย
อืม
แต่ว่าถ้ายืนไปเอาใจเนี่ยนะครับกลัวเรื่องการค้าจนกระทั่งเนี่ยไม่คำนึงถึงดินแดนต่อไปไม่มีดินแดนแล้วคุณจะไปค้ากับใคร
อืม
นะครับการค้าเนี่ยยังไม่รู้ลูกผีลูกคนกันอยู่แต่ว่าดินแดนมันตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเนี่ยเอาประเทศเอาดินแดนการค้าอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับเรายืนแข็งอเมริกาก็ไม่กล้าอะไรกับเรามากหรอก
ฮะ อืม แต่อย่างทรัมป์อ่ะเอาเขาดูว่า ลดท่าทีลงแล้วนะคุณจตุพร
ลดดิเขารู้ผิดคนที่ต้องอายที่สุดคือทำ
ทรัมป์หรืออันวาถามจริงๆ
อันวาในพวกบัตรสีบัตรเถลิงเลย นะครับแต่ว่าทำนี่ควรอับอาย
เออ
นะครับเพราะตัวเองเนี่ยนะครับเป็นพี่ใหญ่ตกลงกันตัวหน้าตัวเองว่ากู้ระเบิด แล้วพอหายวับไปกัมพูชามาวางระเบิดคนที่ผีก็คือทำต้องอับอาย
ดันมาเชื่อไอ้พวกนี้นะ
ไปเชื่อแล้วไปประมาณนี้นะครับจะบีบบังคับให้เราไปอยู่ในปฏิญญาต่อ
ฮะ
ก็กัมพูชาก็ฉีกแล้วอ่ะ
เออ
ก็ถามว่าฉีกไงก็วางระเบิดก็ฉีก
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นอเมริกาก็ต้องเข้าใจว่าคนไทยเขาก็ไม่ยอม
อืม
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาในความเป็นมหามิตรและคุณทิ้งไปเนี่ยมาวันนี้มาทำหน้าที่เป็นกรรมการคุณจะให้อายุติธรรมกับเราอีก
ฮะ
นะครับก็จะไปสื่อความแบบวิญญูชนไปนะครับสบายใจกันได้สถานทูตสหรัฐ
10 โมง
มาเลเซีย
สถานทูตมาเลแล้วดูตามสถานการณ์ว่าจะเคลื่อนไปกี่โมง
ดูทางการ ถูกต้องแล้วก็เดินมาเนี่ยนะครับ
แต่ไปจบที่สถานทูตสหรัฐ6 โมงเย็น
6 โมงเย็นนะครับคือหมายความว่าจะปราศัยกันยาวที่นั่นกันมาเป็นคนหลากหลาย
ครับ แต่ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรสบายสบายหมายความว่าทางเจ้าหน้าที่สถานทูตเอกราชทูตมานั่งกินข้าวเหนียวนะครับไก่ย่างหมูย่างกันได้
เดี๋ยวเขาชอบขึ้นมาทำไงอากาศกำลังดีด้วย
ก็ชอบด้วยกันก็ มานั่งสังสรรค์กันได้
นะฮะ
ก็ไม่ได้มาไปอย่างศัตรูแต่ไปอย่างมิตรนะครับที่พึงปฏิบัติต่อมิตรเท่านั้น
แต่สุดท้ายวกกลับมาข้อเดียวเท่านั้นเองณขณะนี้ ต้องถือว่าภูมิใจไทยถือดุลเหนือทุกคนเลยใช่ไหม
ก็ถูกคือไม่ตกใจเลยอย่างคือการเมืองอย่าไปเดินด้วยตกใจนี่ผมเพิ่งดูข่าวเนี่ยนะครับว่า ตัวแทนพรรคเพื่อไทยบอกว่าถ้ามีการแก้ไขเรื่องที่มาของสสรเนี่ย นะครับก็อาจจะขยายเวลายื่นอภิปรายไป
นั่น
มันโถ่เฮ้ย
ไอ้นี่มันตกเข้าละครเลย
ถือไพ่แต้มเดียวมาขู่อยู่ได้
เข้าช่วงละครหลังข่าวแล้วนะ
ถือไพ่แต้มเดียวมาขู่อยู่ได้
บรับเลยบรับครูอะหน้าไพ่ไม่มีหรอกแต่ขู่ไว้ก่อน
แต่ผมบอกไง ถ้ายุบสภาเนี่ยแล้วก็เจอสงครามเกิดประกาศกฎอัยการศึกงามไส้เลยกันแล้วกัน
งามไส้เลยนะ
เดี๋ยวได้ปรับทัศนคติกันอีกผมจะบอกให้
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับทาง Top News 77 กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณจตุพรพรหมพันธ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถือไพ่